แอนไม่ให้พี่ให้ล้านหนึ่ง
แล้วช่วยรีบแต่งด้วยนะ
แอฟทักษอรแต่งงานหนึ่งล้านบาทพี่จ่ายให้เลย
เอาแล้ว พิธีกรชื่อดังใจป้ำถึงกับประกาศท้าแอฟทักษอรกลางรายการหากเจ้าตัวกล้าทำแบบนี้ยอมควักหนึ่งล้านบาทให้เลย เรียกได้ว่าช่วงนี้กระแสมาแรงแซงทางโค้งสุดๆสำหรับนางเอกสาวแม่ลูกหนึ่งอย่างแอฟทักษอรเพราะไม่ว่าจะหันไปทางไหนจะหยิบจับอะไรก็มีแต่คนจับจ้องเรื่องการงานก็ปังปัวออกอีเวนต์แน่นตารางงานแน่นตั้งแต่หัวปียันท้ายปีส่วนเรื่องหัวใจก็กระชุ่มกระชวยไม่แพ้กันเพราะพระเอกหนุ่มรุ่นน้องอย่างนนกุลชานนท์ก็ได้ออกมาประกาศกลางวงสื่อว่าตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกับแอฟทักษอรและถึงแม้ทั้งคู่จะยังไม่ได้ใช้คำว่าแฟนแต่ยืนยันหากไปถึงจุดนั้นเมื่อไหร่ความสัมพันธ์จะคืบหน้าไวดั่งติดจรวดแน่นอน
แอนไม่ให้พี่ให้ล้านหนึ่ง แอฟทักษอรแต่งงาน หนึ่งล้านบาท จ่ายให้เลย
งานนี้ทำเอาคนในวงการและแฟนคลับทั้งหลายที่คอยเชียร์คู่นี้ต่างก็กรี๊ดสนั่นและออกมาแสดงความยินดีกับแอฟนนกุลอย่างล้นหลามส่วนทางด้านแอฟทักษอรก็ออกมาให้สัมภาษณ์อัปเดตถึงสถานะและความสัมพันธ์กับหนุ่มนนกุลว่าตอนนี้ก็ทำงานหนักทั้งคู่เราก็เป็นคนที่คุยกันมาเรื่อยๆสนิทกันมาเรื่อยๆเขาน่ารักแล้วเขาก็ให้เกียรติค่ะถ้าจะอธิบายได้มันจะเป็นส่วนของการที่พอเปิดตัวแล้วก็กล้าเล่นกันมากขึ้นใน ไอ จี ก็แซวกันได้ไม่ตกใจที่เขาเป็นคนคลั่งรักตอนนี้แอฟรู้สึกสบายใจกันทั้งคู่ล่าสุดเรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับถึงกับกรี๊ดสนั่นกว่าเดิม เมื่อทางพิธีกรชื่อดังอย่างหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้ออกมาประกาศลั่นกลางรายการสามแซ่บที่มีแอฟทักษอรร่วมเป็นพิธีกรในรายการนี้ว่าแอฟทักษอรแต่งงานหนึ่งล้านบาทพี่จ่ายให้เลย
อ่ะ
กรรชัยจ่ายให้เลย
ซึ่งแอฟทักษอรก็ได้ตอบกลับว่า
โอเคตอนนี้เรามีเป้าหมายแล้ว
โอเคตอนนี้เรามีเป้าหมายละ
เราต้องรีบแต่งแล้วนะ
งานนี้ทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตแห่แชร์คลิปนี้ว่อนโซเชียลเลยทีเดียว